สวัสดีค่ะนุ่นชาวสวนญี่ปุ่นนะคะ ทุกคนวันนี้นุ่นก็มาตัดผักนะคะ วันนี้นุ่นก็ตัดผักไปแล้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ทุกคนวันนี้ก็พาทุกคนมาดู ต้นผักนะคะ ทุกคนอันนั้นคือรถตัดผักนะคะนุ่นก็ตัดเสร็จไปแล้วนะคะ วันนี้นุ่นพาทุกคนมาดูผักนะคะ ผักที่นุ่นจะพามาดูนะคะ ก็คือก่อนหน้านี้ที่น้ำท่วมใช่ไหมคะ สภาพหลังจากน้ำท่วมนะคะ ก็คือน้ำลดลงไปแล้วใช่ไหมคะ แต่ว่า สภาพของผักนะคะ จะเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวนุ่นจะพาไปดูนะคะ ทุกคน นุ่นก็พาทุกคนเดินเข้ามาอยู่ใน สวนผักนะคะ ทุกคนตรงแปลงผักตรงนี้นะคะ ทุกคน เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆนะคะ ทุกคนก็คือก่อนหน้านี้ใช่ไหมคะน้ำมันท่วมนะคะ แล้วก็น้ำลดลงไปแล้วนะคะ สภาพของต้นผักนะคะ ทุกคนนี่นะคะหญ้าก็ขึ้นนะคะ ก็ไม่ได้ถอนหญ้านะคะ เพราะว่าไม่เอาแล้วนะคะ มันมันมันตัดขายไม่ได้นะคะ ทุกคนนี่นะคะ ก็คือต้นจะสูงนะคะ แต่ว่าเอ่อไม่มีน้ำหนักนะคะ ทุกคน เดี๋ยวนะคะขอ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 อภัยทุกคนด้วยนะคะ นี่นะคะ ก็คือเอ่อต้นต้นจะสูงขึ้นมาอย่างนี้นะคะ ทุกคนแต่ว่าใบมันจะลีบนะคะ มันไม่มีน้ำหนักนะคะ ทุกคนมันขายไม่ได้นะคะนี่นะคะ คือน้ำมันท่วมนะคะ น้ำมันท่วมเอ่อเวลาที่น้ำลดใช่ไหมคะ ดินมันมันทำให้ดินแข็งนะคะ เพราะว่าดินมันอุ้มน้ำไว้เยอะใช่ไหมคะ รากก็กระจายไม่ได้นะคะทำให้ต้นไม้ไม่โตนะคะ ทุกคนต้นมันก็เลยสูงใบลีบแบนอย่างนี้นะคะ ทุกคนผักชนิดนี้นะคะ คือมันกินน้ำเยอะไม่ได้นะคะ ทุกคนมันมัน มันจะไม่โตนะคะ ทุกคนอะไรที่มันเยอะไปมันก็ไม่ดีนะคะ ทุกคนมันต้องแบบพอดีพอดีนะคะ นี่นะคะคือสภาพหลังจากที่น้ำท่วมนะคะ ผักของนุ่นก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ทุกคน หลังจากนี้นะคะ ทุกคนผักที่ไม่เอาอย่างนี้นะคะ ทุกคนนี่นะคะนุ่นก็ตัดทิ้งนะคะ แล้วก็ ปล่อยให้มันแห้งนะคะ เพื่อจะได้เป็นปุ๋ยนะคะ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปก็คือต้องดึงพลาสติกสีขาวที่คลุมคลุมดินตรงนี้ออกนะคะ ทุกคนแล้วก็ไถกลบนะคะ เพราะว่า จะได้ย่อยสลายกลายเป็นปุ๋ยธรรมชาตินะคะ ปีหน้าก็เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่นะคะ ปีหน้าก็ปลูกใหม่นะคะ ทุกคน นี่นะคะ สภาพ นี่นะคะ ทุกคนชาวสวนนะคะ มันก็มีปัญหาทางธรรมชาติแบบนี้นะคะ ทุกคนอันนี้ก็เป็นเอ่อมันไม่ใช่ไม่ใช่สิ่งที่เรากำหนดได้นะคะ ทุกคนมันเป็นภัยธรรมชาตินะคะ วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่ติดตามนุ่นนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกข้อความทุกกำลังใจที่มีให้นุ่นนะคะฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ